ตังสังฆังอภิปูชยา
เอาแม่หนู แม่หนู <laughs> สวัสดีจ้ะ เพิ่งเห็น
มิรับรับ รับว่ารับระวังลงนะเออ เอา วางลงวางลง อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตอุปปาคณมะการังกะโลมาเส ตันโมสามจบพร้อมกัน นะโม
นะโมตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
หะโต สัม
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กราบสามหน
บอส บอสไปนั่งข้างแม่ตู่เร็ว ไปหาแม่ตู่เร็ว
ตู่ยกขันหาขึ้นตู่ ขอขมาว่าสองคนที่กล่าวอยู่เพราะว่า พวกมวลมันตกนกมือ นางมือนางพระเพียมือขวาทำมือซ้าย บ่ เออ เอา มาตา ปิตะเลปมาเทนา ทวารัตเย นักตัง สัพพังอปราทังขมะทะเมพันเต มาตา ปิตะเลปมาเทนา ทวารัตเย นักตัง สัพพังอปราทังขมะทะเมพันเต มาตา ปิตะเลปมาเทนา ทวารัตเย
ไปข้างแม่เร็ว
นักตัง
ไปข้างแม่เร็ว บอส
สัพพังอปราทังขมะทะเมพันเต บาปใดกรรมใด
เร็ว ไปเร็ว
ที่ลูกและหลาน ได้กระทำกรรมมันเป็นบาป บาปที่เกิด จากความโลภโก็ดี จากความโลภโก็ดี เอาบาปที่เกิด วางในใจก็ได้ว่าบาปที่เกิด จากความโมโหก็ดี บาปที่เกิด จากความโทโสก็ดี บาปโบราณกรรม บาปเวรกรรม บาปที่ลูกและหลาน ได้กระทำในปีนี้ก็ดี
ไปไปหาแม่ไป
ในวันในเดือนนี้ก็ดี
ไปเลยไหมพี่ปอ อ๋อมามาหาพี่
ในยามนี้ก็ดีณวันนี้ก็ดี ขอให้บิดามารดา ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา จงอโหสิกรรม นำเสียซึ่งโทษ อย่าได้มี บาปข้องจองเวร แก่กันและกัน ก็ข้าเถิด เอายื่นไป ยื่นไปง่ายเลย
ไป ไปอยู่ใกล้ๆไปพี่ใหม่ไปด้วย
เอาไปเลยว่าตามที่พ่อพามทุ่งนางอ่ะ
อันนั้นเนี่ย
ปนมมือขึ้น อีหลากันพูดถาว่าหรืออีหลาตรงว่าอามาพันเตเด้อ อาหัง
อ่าหัง
ขมามะ ตุมเหหิ ปิโน ขมิตาพัง อามาพันเต
ฟัง
อาหัง ขมามะ ตุมเหหิ ปิโน ขมิตาพัง อามะพันเต อาหัง ขมามะ ตุมเหหิ ปิโน ขมิตาพัง อามะพันเต เข้าไปข้ามเข้าไป
อ๋อ
ข้ามเข้าไป
อืม
เอา เอา พูดพูดไปหาพ่อไป เอาหมอบลงพ่อกับแม่จำหัว หมอบลงคำสอนมาไหน อืม
พ่อ พ่อ
อืม
พ่อ
นะโอ้ได้ไฟอ่ะเว้ย
เอาไปพูดอ่ะพูดอ่ะ
มา
ใส่ละบักลานั่นแม่
บักลามาผูกแขน
ไปไปไปหาแม่ไป
บักลามา
ไปหาแม่เร็ว
แม่ให้ไปนะแม่
ไปเร็วเดี๋ยวพี่ใหม่ถ่ายรูปให้ในในกล้องไปเร็ว
บักลามามา
บักลานั่นเด้ล่ะ
ไปไปหาแม่เร็วคนเก่ง
เออ มันผูกแขน ตาผูกแขนให้เนาะล่ะขี่เรือบินมันจะคอยบ่
เอาย้ายไปพุทธเซียนบุรีมันหน่อยแท้ไม่ เอาเอา
ย้ายไปย้ายไป
ย้ายไป
ย้ายเอา
ย้ายไปเอามาอีกเอามาอีก
พอดีละ
หมดไป
พร้อมกันบ่ล่ะ
เอาไปก็ไป
เออ
เออนั่งอีตาผูกแขนให้อีตาตาแน่นอนล่ะ
เอ อ
น้อยน้ำเด้อน้อยๆนี่นะ
ปาดโซ่ปาดโซ่ไปนะแม่แท้เดียวนี่ล่ะ
ผมผมลูกเบิ่งดูกระเป๋านั่นน่ะมีหยัง
โอ้ เอากับเงินเหลือตัวเนาะ
เก็บเอา
กาเต็มเปิดเปิดตัวมาล่ะมา
เออ
แม่ยังปลูกไอ้ตูมา
มาเดียวบ่มันหัวนี้ก็มีเงินน่ะ
โอ้โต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 โอ้เอากำกำกำ
เพื่อไปก้อนแบบ จำไว้
นั่งเลยนั่งระเบียบนั่งระเบียบเออนั่งเรียบเอ
นั่งดีๆนั่งระเบียบ
เออนั่ง
อ กำกำลูกกำ
อ่ะ
มาแขนขวามา
มาก่อนแม่เลย
แขนขวาแขนขวา
เออหล่ะอยู่ดีมีแห้งเด้
สาหะ วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อเคลียร์เรือบิน
พ่อเบิก
นะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุพุทธังกันจะ
มาขับไป
ธัมมังกันจะ
แต่บอด
สังฆังกันจะ นารานันจะพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังพุทโธ
ไปก็ได้ดอก ใส่ข้าวเดียว
พันธนกิจจังธัมโมพันธนกิจจัง
เอาไหวได้แล้วลูกยกมือไหวแล้วยกมือไหวตาแล้ว
สังโฆพันธนกิจจังพุทโธมังโสโสภวะ
ยกมือไหวลูกยกมือไหว
อิติปัญญาอิติปัญญา
เออ
สาธุสาธุได้ไหมล่ะ
เฮ็ดดีเฮ็ดดีสาธุ
เอา
แล้วน้ำเนี่ยเปียง
เอา เอาเขาจะเจ้าผูกเจ้าผูกก็เอา
นั่งดีๆนั่งหันหน้าไปหา
ให้ง่ายผูกก่อน
เออ
แขนซ้ายเด้อผูกแขนซ้ายผูกให้บักน้อยผูกแขนขวาเด้อจำไว้
น้อยผูกแขนขวา
ยิงผูกซ้ายซ้ายผูกขวา
อันนั้นคุณละแต่งงานคุณละจังสิมีเป็นพันสองพันเด้อล่ะ
ยังคำคูณ
เดี๋ยวมันไป
ห้าร้อย
แต่งงานคุณละ
ห้าร้อยกับเป็นหยังล่ะ
ว่ามึงฟังฟัง พ่อใหญ่พนะแม่ง มึงมาผูกให้บอกเจ้าแต่ว่าสองพันห้วยเฮาซีก็ได้ตัวเลย
เออแล้วแต่งงานพุ่นละนู่นล่ะ พ่อใหญ่บอกความขอดู
ว่า
เออว่า
ว่าไหม
ว่าข่อยว่าดู
ว่า
ว่าข่อยว่า
เด้อล่ะเอ้ยไปดีมาดีมีแต่ความสุขความเจริญเด้อไปใส่มาใส่ก็
เออ
พบกัน
เด้อล่ะเอ้ยมีแต่ความ
เออแม่นผู้ละสองเลยนะเอามา
จ้า
อันเนี้ย นี่
นะ
ให้ง่ายดิอันเนี้ยอันเนี้ย
เออให้
เจ้าให้แล้วเนาะมอบแล้ว เจ้าผูก ให้แล้วเออ
เออ
เออ
เออ หลายๆหลายเจ้าเนี่ยมันจะปูกัน
เลยแบบเพื่อนเรา
ปลูกกับเตา
จะปลูกไว้
แล้ว เราผูกแล้ว
จะปลูกเราตี ผูกตั้งเหลืองก่อนนะ
เรากับไฟนี่จ้ะเพราะเราไฟผูกให้ถูก
นี่โอ้โหแล้วความต้องความหลังเนาะ
โอ้ยอยากบ้างไอ้ตึงนี่ตึงได้เนาะ
โอ้ยจะไปจะไปได้จะ
เอาละไปนั่งกลางโอ้ไปนั่งกลางซื้อไม่พ้นหันหน้าไปพ้นรอดเออไปหันหน้าไปพ้นหันหน้ามาพ้นหมดเออคนของมารอด มันเสียดิใส่ผมไป
มาบอดบอดบอดให้ตานั้นผูกกันบอด
แล้วบอด
บอดไปตานั้นผูกนะลูก
ละไปย่ายผูกก่อนไป
ตานั้นผูกเนี่ยมาให้ตานั้นตานั้นผูก
แต่นั้นผูกไม่ได้เลย
เรื่องภาษามาหาตาตานั้น
เย้
ขอได้ไหมขอไปขอได้นะล่ะเออขอถึงได้มาตานั้นผูกไปแล้วอย่าดื้อ เออไปแล้ว แต่มาบอกฝรั่งบอกนะจะได้บอกฝรั่งเนี่ย
เอาปากกามาผูกนั่นเร็ว
เผื่อจะได้ไปนอร์เวย์น้ำเขา
พี่พอดหน่อยนะคะ
ทั้งหัวละ
ตาไว้แล้ว
อย่าเจ็บอย่าจน
เรียนหนังสือเก่งๆให้เป็นคนหู
มามีแต่เราจะด้วย
อย่าดื้อนะ ไปเมืองนอกนะอย่าดื้อแม่บอกยังไง
ใส่ท่านใดพี่สาว
ว่าได้เงินหลายจะมาบอก
ไว้มาพี่บัดเนี่ย
เอาไปเบียร์แถว
อะไร
ว้ายมิดที่รีแล้ว มีมังไว้ก็ไหล ผูกตัวละเอ้ยผูกได้เงินหรอกครับ แม่บ่ต้องแม่บ่ต้องแม่ ย่า
ตามที่พ่อหน่อยเมื่อเรา
ไปก็ได้ดอกอีตา
หูเรื่องเมื่อไหร่เนี่ยจ้า
อันท้ายรูปคนนะจ้า
เด็กผู้ชายยันไม่ได้ไทย
ยิ้มไว้ยิ้มไว้อย่าหุบ
มันยัง
ไม่มาที่สามปี ตุ้มวันพักก็มี ฝรั่งมาที่
บาท
ไปหาโปรไทยเลย
เอาเนี่ยสองเซนหนึ่งค่ะท่านใด ไปมันไม่ได้หลาย พี่น้องกูหลายที่ยังในวางเสีย
นี่ละสิกินต้นกินน้อย
โน่นโน่น
ต้นกินเฮ็ดตัวเองนี่ละต้นกินเฮ็ดตัวเอง
อุ้ย
เออมันพูดรู้เรื่องเหรอ แต่มันกลัว นั่งดีๆ เอาขาลงข้างล่างอ่ะบอส ไม่ได้ยิน
กระเป๋าจะไปหนูนะ
อันนี้จะเป็นนางคือผู้เฒ่าแต่โดนๆเนาะ
นางคือผู้เฒ่าเฒ่าเก่าแต่สัว
ตลอดตลอด
สันเก่าสองรองนี่
ไม่ใช่เป็นผู้เฒ่าเก่าเนาะนั่งตลอด แล้วยายกิดสิไปหาเด้อสันว่า เอ้ยยายกิดไปเที่ยวเด้อบัดนี้บ่ต้อง
เที่ยวมาคนเนี้ย
เออ
ก็
พี่ใหม่ผูกให้น้อง
แล้วก็เอวลันปัดแล้วบัดเนี่ยจบแล้วเขาเอวลันปัดแล้วบัดเนี่ย
เวลาไม่หายแม่ตูแล้วเวลายาเอวยาหายเด้อ
บ่ดื้อดอก แต่ซ้ำนี่ก็โนโนบ่แห้งดอก
หมดแล้ว
เป็นมูไม่ยัน
เก่งกว่า เอาลูกก่อน
ยายเย็นล่ะ
ยายเย็น
พูดได้
เอายายเย็นให้พ่อลูกก่อน
อ่า
ยายเย็นลูก ผูก ผูก
ผูกให้หลานไป
อาจารย์ผูกแทนนี่เลย